เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะดูเขาเอ๊ะดูแบบอย่างเขาที่ดีเนี่ยเป็นแบบนั้นแหละเออ ฟุกตาป้ง อืม โอ้เตะนักเตะนักเออ เฮ้ยอยู่ข้างก็ได้เออเออ ต้องได้แดงก็ได้ได้แดงใช่ไหมเออ เชือกฟางอะไรเมื่อกี้มันใช่นี้ เออเออต้องเชือกฟางอะไรให้เหมือนกันเออ <laughs> เออ อืม เออ อืม ยังเขาไม่เป่าเลยไอ้โว้ย อืม <laughs> เมื่อไรเมื่อไรจะเซฟได้ว่าฟุกเอออ๋ออ๋อไม่ได้สักลูกสิเออ โอ้เยี่ยมเยี่ยมทั้งนั้นเลยเยี่ยมเยี่ยมทั้งนั้นเลยใครจะพลาดใครจะพลาด โอ้ อืม อันนี้ก็วัดกันด้วยการดวลลูกโทษ อืม อืม สี่ โอ้เกือบดีเกือบดีโอ้ย อืม ไอลีโอมั่นใจไหมลีโอ เออ อืม โอ้เยี่ยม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 เหมือนกันเออ ฟุกเซฟได้ชนะเลยฟุกเด้อ โอ้